มาเพลงทฤษฎีลมหนาวทำมายังไงบ้าง ก็มา unbox กันเลย เร็วๆ เพลงนี้เป็นเพลงที่แสดงถึงความคิดถึงนะครับ ในช่วงเวลาฤดูหนาว เอ่อมีคอนเซปต์การทำที่คุยกันในวงไว้ว่าอยากได้แบบอัลบั้มหนึ่งหน่อย มีความเป็น ambient มีเสียงที่แบบคล้ายๆ sound อัลบั้มหนึ่งหน่อย เริ่มแรกเลยก็คือจะมีเสียงเนี่ยไวโอลินไล่ขึ้น แค่ volume ไล่ขึ้นวืบปึ้มเข้า verse แรกที่มีร้องกับคีย์บอร์ด เป็นเป็นเป็นโนฟรีด้วย ซอฟต์เป็นโนฟรี ชื่อว่า Lab Spitfire นะครับ ลองโหลดมาใช้กันได้นะครับเอ่อหลังจากจบ verse แรกแล้วเข้าดนตรีมีอะไรบ้าง
คนเดิม คนนั้น
verse แรกปุ๊บมันเหมือนจะค่อยๆไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เข้าท่อน instrument นี่ mark instrument มีอะไรบ้างก็มีกระเดื่องย่ำมาบึบย่ำเป็นจังหวะที่หนึ่งแล้วก็จังหวะที่สี่นะครับมันเป็นเหมือนจังหวะยกของจังหวะที่สี่มากกว่าแล้วก็มีเสียง ambient ที่ผมชอบใช้ในเพลงอัลบั้มหนึ่งอยู่ด้วย ambient กีตาร์นะครับในอัลบั้มหนึ่งเหมือนจะมีเสียงกีตาร์ตัวนี้อยู่ในเพลงเอ่อเอ่อรอสายรุ้งก็เนี่ยเสียงมันก็จะเป็นแบบนี้เออมันก็ฟังดูหลอนๆนะแต่ว่าเออมันมันเป็นเสียงกีตาร์ที่มาจากเอฟเฟกต์ที่อยู่บนบอร์ดผมนะผมจะชอบชอบมากเลยมันชื่อว่าเอฟเฟกต์ Line ซิก เอ็ม ไนน์ ชอบใช้มากผมใช้ตลอดเลยทั้งตอนอัดแล้วก็ตอนเล่นโชว์ด้วยเสียงเนี้ยมันสร้างมิติได้ดีเลยเสียงฮาร์ปฮาร์ปนี่ก็มีในเพลงรอสายรุ้งเหมือนกันคืออยากได้คอนเซปต์อัลบั้มหนึ่งนิดนึงก็เลยเลือกมาใส่ในนี้ด้วยก็ฟังดูแล้วแบบดูเย็นๆจีนๆหน่อยๆดีนะครับแล้วผมก็ใส่ลูกนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งกีตาร์อะคูสติกกับกีตาร์ไฟฟ้านี่จะเล่นแบบนี้ฟังแยกกันเดียว นี่อีกลายหนึ่ง ไม่รู้ว่ามันรกไปเปล่านะ แต่ว่าฟังดูแล้วก็ มันก็ดูแบบเข้ากันดีนะ ลองฟัง
เดิม
เออ ผมจะแยก
คนนั้น
ผมจะแยกสองลายกีตาร์เนี้ยไว้ซ้ายกับขวา ให้มันแบบดู วุ้งวิงวุ้งวิงหน่อย
คนนั้น ลมหนาวบอกว่าเธอ
อ่า ก็ยังไม่ ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะ ท่อนนี้ค่อยๆไล่ขึ้น แล้วก็มาถึงท่อนที่เป็นเนื้อร้องคอรัส ลมหนาวบอก ก็ยังไม่ได้มารุนแรงอะไรบ้าง ก็จะเป็นแบบนี้
ลมหนาวบอกว่าเธอยังอยู่ในใจ
อ่า มีเสียงฮาร์ป ตึงดึงดึงดึง เสียงฮาร์ป ผมชอบมากเลยนะ มันเหมือน แบบค่อยๆลงด้วยอ่ะ เออ ลองฟังเนี่ย เป็นแบบนี้ อ่า
บอกว่า
เหมือนเพลงจีนนะ เออ เหมือนเพลงจีนดีนะ ผมชอบนะ มันให้ความรู้สึกแบบว่ามาแล้วก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ลายร้องก็จะมีลายประสานเข้ามาตรงนี้ แล้วก็เป็นลายร้องเดี่ยวๆนี้ด้วย อ่ะ ฟัง
ลมหนาวบอกว่าเธอยังอยู่ในใจ
นี่เลย
ว่าเธอยังอยู่ในใจ
อืม
ลมหนาวบอกว่าเธอยังอยู่แสนไกล
อ๋อ แล้วก็มีนี่ด้วย ติ้ง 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 เหมือนเสียงน้ำหยด เหมือน เหมือนผมจะเล่นกับกีตาร์โปร่งมั้ง แล้วก็ดีดแบบเน้นจังหวะหนึ่งอะ ติ้ง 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 เสียงน้ำหยดนะ เออ มันดูแบบทำสมาธิดีอะ
ลมหนาวบอกว่าเธอยังอยู่แสนไกล
นี่ก่อนจะเข้าท่อนไอ้ท่อนฮู้ตามเพลงที่เราได้ฟังกันเนี่ย ผมจะใส่ reverb ให้กับเสียงน้ำหยดให้มันแบบปัง เนี่ยผมก็ใส่ automation มันไว้ ก็คือให้เอฟเฟกต์มันทำงานท่อนเนี่ยปัง ให้มันแบบ ส่งไปหาท่อนที่ดนตรีมาเต็มๆอะนะ ต่อไปก็เป็นท่อนทุกอย่างเข้ามาในท่อนนี้นะ อ่ะ ลองฟัง เออ ก็เป็นท่อน instrument ที่มาแบบผมเขียนว่า instrument full นะ คือแบบว่าเป็นเหมือนท่อนยกระดับขึ้นมา แต่ผมตั้งใจว่าไม่ให้มันแรงมากนะ ท่อนเนี้ย มันก็เลยเป็น เอ่อ เสียง เอ่อ พวกเครื่องเคาะก็จะเป็นเสียงกระเดื่องอันเดิมอะแล้วก็มีเสียงไม้เคาะมาด้วย ลองฟัง มันจะเป็นแบบนี้ อ่า มีทัมเบอริน เออ ก็ดีเหมือนกันนะ มันช่วยทำให้แบบว่า มันก็ดูเท่ดีนะ ผมว่า <laughs> โอเค แล้วมีอะไรอีกท่อนนี้ ก็มีเบสเข้ามา อันนี้ผมเหมือนกับว่าผมจะเอาเสียงมาเป็นเสียงที่เหมือนเลียนแบบ double bass นะครับ feel แบบอะคูสติกหน่อย เสียงเบสมันก็เป็น เออ เป็นเสียงมีเสียงดีเดี๋ยวตึกดึงดึง double bass อะคูสติกนิดนึง กีตาร์โปร่งก็จะเข้ามาท่อนนี้ เป็นกีตาร์โปร่งแยกซ้ายขวานะครับ เพื่อสร้างมิติให้ท่อนนี้มันแบบกว้างขึ้น ง่ายๆไม่มีอะไร แล้วก็มาถึงเสียงกีตาร์ที่เป็น lick เป็นเหมือนเมโลดี้นะ มันไม่ใช่เมโลดี้หลักหรอก แต่ว่าผมผมอยากใส่ให้มันดูแบบมีเมโลดี้อื่นๆอยู่ในเพลงนี้ด้วยนะ ที่ไม่ใช่เมโลดี้ร้อง มันก็จะเล่นแบบนี้ เป็นประสานกันแยกซ้ายขวาฟังมันก็ไม่เชิงประสานนะ แต่ว่าเป็นเป็น octave กัน เออ เสียงสูงเสียงต่ำนะครับ มีอะไรอีก นี่มีการซ้อนเปียโนกันเกิดขึ้น จากตอนแรกมันมีแค่เอ่อ soft piano lab ที่โหลดฟรีมาเดียวใช่ไหม อันนี้มีเสียงเปียโนเหมือนแบบเปียโนจริง เปียโนหลังอยู่ด้วย เออ ลองฟัง นี่อันนี้เข้ามา มันเหมือนมันจะช่วยเพิ่มหัวให้กับไอตัวแลบเนี่ย เออ อันนี้มันเป็นแบบย่าน low low ใช่ปะล่ะ อันนี้ก็จะแหลมๆเข้ามา อืม ให้มันสว่างขึ้นนิดนึง ให้มันแบบ เออ มีความสว่างขึ้นนิดนึงนะครับ อ่า แล้วผมก็จะใส่นี่มาด้วย synth มีย่ำแค่นี้เลย ตึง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  ไม่รู้ทำไมถึงใส่อันนี้มาเหมือนกัน ไม่มีเหตุผลนะ อยากลองใส่แบบนี้ดู เสียงร้อง เสียงร้องฮู้ reverb เยอะๆ ท่อนนี้ นะ นี่ผมใส่ reverb เนี่ย ถึงนี่เลย send reverb ไปใหญ่ๆ ก็จะมีสามลายนะครับ ดับกัน พอเข้าเนื้อร้องปุ๊บ ผมก็จะไอ synth เนี้ย ไอตึ้งตึ้งตึ้งที่ย่ำย่ำเนี่ย ผมก็จะใส่ลายประสานมันเข้ามาด้วย ให้มันเป็นเหมือนคอร์ดนิดนึง เออ ทำให้แบบเหมือนแบบว่าเพลงมันยกระดับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ อ่ะ มีเสียง clap เข้ามาท่อนร้องนี้ด้วย clap เออ ธรรมดา clap ของ อาร์ แอนด์ บี ด้วย <laughs> แล้วก็เอา clap ของ อาร์ แอนด์ บี แบบว่าแนวเพลง อาร์ แอนด์ บี เนี่ย มาใส่ในบทเพลงทฤษฎีลมหนาว เออ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแนวอะไรเหมือนกันนะเพลงเนี้ย เออ ก็คงเป็น ambient folk เหมือนคอนเซ็ปต์อัลบั้มแรกละมั้ง แต่ว่ามันก็ ก็เท่ดี ผมก็ทดลอง ทดลองใส่ทุกๆอย่างที่น่าจะเป็นไปได้ลงไปนะ นะครับ สนุกมาก ท่อนร้องของท่อน ท่อนเนี้ย ผมเรียกมันว่าฮุกที่อยู่แบบว่าตรงกลางเพลงอ่ะ เออ มันไม่ใช่ฮุกดิ เพราะว่า เนื้อร้องมันเป็น verse เหมือนกับ verse แรกใช่ป่ะ ก็อันนั่นแหละ คือท่อนเนี้ยร้องมันก็จะถูก dub แยกซ้ายขวาเป็นเอกลักษณ์นะครับ
เมื่อลมหนาวพัดผ่านมา
มันคือมันจะไม่มีตรงกลางไงเห็นปะเออ มันก็จะให้ความรู้สึกแบบกว้างกระจายดีอะเออ ก็เหมือนที่ทำทำกับหลายเพลง แต่ว่าตอนแรกๆเนี่ยผมเลือกที่จะจะเป็น track เดียวดีกว่า เพราะว่ามันมันน่าจะแบบเหงากว่า มันน่าจะแบบ ถ้า dub ไปมันจะดูเต็มไปอะนะ มันจะได้ค่อยๆไล่มาตามเพลงด้วย ลาย dub มาเยอะแยะเลย เสียงร้อง
เมื่อลมหนาวพัดผ่านมา ทำให้รู้ว่าใครคือไออุ่น
ก็จะให้ความแบบเต็มๆของเสียงร้องนิดนึงนะครับ
เมื่อลมหนาวพัดผ่านมา ทำให้รู้ว่าใครคือไออุ่น เมื่อลมหนาวพัดผ่านไป ทำให้รู้ว่าใจคิดถึงใคร ยังเป็นคนเดิม
ขอเข้าท่อน Violin Session ก็คือเริ่มแรกเลย มันจะมีนี่เข้ามา snare snare เสียงอย่างนี้คือเสียงอะไร มันก็คือเสียง เคาะของกีตาร์โปร่งอย่างนี้ จำไม่ได้แล้วเคาะตรงไหน แต่เสียงมันก็จะประมาณนั้นนะครับ ก็ใส่ reverb ไปแบบมหาศาล เออ แล้วก็มีเสียง hi-hat fade เข้ามาด้วย Hi-hat เสียง hi-hat นี่มันคือเสียงอะไรนี่ก็ตอนผมอัดผมก็ทำแบบเนี้ย เออมันก็เป็น hi-hat ได้นะแต่ผมผมก็ก็ลองลองดูไปเรื่อยๆมันก็ได้เป็นอันนี้มานะ เออเป็น hi-hat ที่มาจากกีตาร์โปร่งอะฟังกับเพลงแล้วมันก็ดูแบบดีเหมือนกัน
ยังเป็นคนเดิม
hi-hat มันจะวิ่งซ้ายขวาด้วยมีอะไรอีกท่อน violin section ไม่ค่อยได้ยินนะตอนฟังเพลง เออใส่ไปเพื่อให้ได้ความรู้สึก feel แบบ เออ feel มันแบบ ยกระดับขึ้นด้วยประมาณนี้ครับแล้วก็ ambient นี้ก็จะถูกไล่มาก่อนหน้านี้ด้วย ambient กีตาร์เนี่ย เนอะ ผมผมชอบเสียงนี้นะมันให้ความรู้สึกแบบว่าแบบเหมือนลมหนาวแบบพัดเข้ามาจริงๆมันหนาวจริงอะนะ ต่อไปก็ท่อนนี้ก็ว่าเรียกว่า violin section ใช่ไหมครับก็จะใส่ไวโอลินเข้ามาลืมล่ำ เป็นไวโอลินจาก Spitfire เหมือนกันนะครับ ถามว่าวิธีคิดในการเขียนลายแบบพวก session เนี่ยคอร์ด harmony อะไรยังไงผมไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยนะครับฟังเอาอย่างเดียว คืออาจรู้ว่าท่อนนี้มันคอร์ดนี้ใช่ป่ะเราก็กดเสียงหนึ่ง อีกลายหนึ่งก็กดให้มันเป็นคอร์ดให้มันเพราะพอฟังไปเรื่อยๆปุ๊บได้ยินแบบว่าเฮ้ยอยากให้มันวิ่งไปแตะนิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยผมก็กดลงไปก็ใช้วิธีการฟังนะครับไม่ค่อยมีความรู้เรื่องแบบว่าการโน้ตการเขียนโน้ตไม่ให้มันทับกันนู่นนี่นั่นอะไรเท่าไหร่ เออมันก็จะได้ประมาณนี้แหละ เพราะดีนะครับเหมือนเพลงจีนเลยอ๋อนี่ผมลืมเครื่องดนตรีนี้ไปได้ไงเครื่องดนตรีนี้อยู่ก่อนท่อนที่ท่อนเนี่ยท่อนท่อนเงียบเนี่ย ผมกดแค่โน้ตเดียวเลย ให้มันเป็นเหมือนเสียงแบบอารมณ์แบบออร์แกน อุ้มๆไว้เบาๆนะ เราจะไม่ได้ยินมันหรอกตอนฟังเพลงอะแต่เราจะรู้สึกได้ถึงมัน
ลมหนาวบอกว่าเธอยังอยู่ในใจ
เครื่องบางเครื่องดนตรีบางเครื่องอะครับ เราใส่ไปเพื่อที่จะไม่ได้โชว์ว่าเล่นยังไง คนฟังก็จะไม่ได้ยินด้วย เออ ลองใส่ไปดูในบทเพลงของเราอะเครื่องดนตรีอะไรบางอย่างมันไม่ได้ยินหรอก แต่ว่ามันรู้สึกได้นะ พอเข้าท่อนลมหนาวบอกปุ๊บ มันก็จะเป็นเหมือนกับว่าแบบให้เนื้อร้องกลับมานิดนึง ผมก็จะเว้นที่ไว้ก็แบบว่า พอเข้าลมหนาวบอกปุ๊บผมอยากให้มัน drop ลงมานิดนึง แล้วก็ให้เนื้อร้องเข้ามาแทนที่นะครับ
ลมหนาวบอกว่าเธอยังอยู่ในใจ
แล้วก็จะมีมีเสียงแบบเหมือนไวโอลินเคาน์เตอร์นิดนึงเคาน์เตอร์เบาๆ
ลม
เคาน์เตอร์ก็คือการ เล่นต่อจากเนื้อร้องนะครับ อืม เออ เนี่ยผมกดมาตาม feel เลย <laughs> นะ ไม่ได้คิดอะไรเลย เออ เราลองทำเพลงแบบตาม feel ดูบ้างนะ บางทีมันอาจจะดีก็ได้ พอเข้าท่อนเนี้ยไอเนี่ยผมผมเรียกมันว่าท่อน quiet แล้วกัน เหมือนเป็นท่อนแบบขึ้นสูงสุดแล้ว แล้วก็ค่อยๆ drop ลงมา เออกราฟเพลงเพลงนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะ ค่อยๆขึ้น แล้วก็ค่อยๆ drop ลงมานะ ผมก็จะใส่ไอ้ไอ้ไอ้นี่เข้าไปด้วย เฮ้ยทำไมมันถึงฟังแล้วแบบวูบวาบวูบวาบแบบนี้ใช่ไหม นั่นก็เพราะว่าผมเอ่อใส่ sidechain เข้าไปด้วยนะครับ sidechain กับกระเดื่อง พอกระเดื่องมันย่ำปุ๊บ ไอ้พวก ambient ที่ลากยาวๆพวกเนี้ยมันจะได้แบบไม่ไปกลบเสียงกระเดื่องอะนึกออกปะมันเสียงมันวุบวุบไปอะคือมัน มันเบาหลบกระเดื่อง เออ sidechain compressor นะครับ
และลมหนาวยังไม่พาเธอออกจากใจ
อ่ะ ท่อนนี้ไอ้ท่อนท่อนเงียบเนี่ยมันมีเสียงนี้ด้วย มันคือเสียงฮาร์ป เออ มันเป็นท่อนแห่งสมาธิเหมือนกันนะ <laughs> มันเหมือนเพลงทำสมาธิอะแต่ว่ามันเพราะดีนะ มันเหมือนเป็นเหมือนเป็นความเข้าใจแล้วอะ ทีนี้มาเข้าท่อนที่เป็นเหมือนกับว่า instrument เป็นเพลงบรรเลงแล้วกัน ต่อจากนี้คือเป็นเสียงบรรเลงทั้งหมดเลย พระเอกของเราก็คือไวโอลินนะครับ ไวโอลิน session ผมกับวงเนี่ยคิดไอ้ภาพตรงนี้ขึ้นมา มันคือการ เหมือนกับว่าเราวิ่งขับรถแล้วก็ผ่านแสงไฟอะเสียงมันก็เลยเป็นแบบเวิมอย่างเงี้ยนะ ก็คือไวโอลินหลายๆลายเล่นเป็นคอร์ดมา แสงไฟฟัมผ่านหน้าเราไปฟัมไม่รู้เห็นภาพเดียวกันเปล่าคนอื่น แต่ว่าผม ทำด้วยแนวคิดนี้นะครับ เสียง synth ที่มันตึ้งๆ เหมือน synth อี ดี เอ็ม อ่ะ อืม <laughs> มาอยู่ในเพลงนี้นะ synth อี ดี เอ็ม มันก็ไม่ อี ดี เอ็ม ป่ะ อืม เออ แล้วก็โซโล่ด้วยฮาร์ปเสียงฮาร์ปอีกแล้ว กีตาร์โปร่งเริ่มเข้ามา ค่อยๆไล่ขึ้นอีกแล้ว ลงมาแล้วใช่ปะแล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นอีกแล้ว อ่า ฟังดู โซโล่ไวโอลินเริ่มเข้ามานะครับ ค่อยๆเข้ามา เออ อันนี้เป็น เป็น sound ที่พี่หมอเป็นคนอัดเองนะครับ เป็นคนคิดลายเองนะครับ ส่วนอัน อันแรกๆที่เป็นไวโอลิน session ที่เป็นเหมือนออเคสตราเนี่ย อันนี้คือเป็น plug-in นะ ซึ่งมันผมว่ามันก็ ให้เสียงที่ เออ ดีไม่แพ้กันนะ พอเข้าท่อนนี้ปุ๊บอยากให้มันเปลี่ยนโทนเป็นไวโอลินจริงด้วย มันก็เท่ดีนะ ลองฟัง พอเข้าท่อนช่วงดนตรีบรรเลงเนี่ย เปลี่ยน session กลองใหม่หมดเลยครับ จากตอนแรกเป็นเสียงเคาะกีตาร์ใช่ป่ะ ตอนนี้ก็ เป็นกลองกลองจริงเลย sound ก็จะเหมือนเปลี่ยนไปอีกเพลงหนึ่งเลย เออ เป็นเหมือนสอง section ของเพลงเลย ก็มันจะค่อยๆไล่ขึ้นเป็น automation volume เข้ามา เนี่ย เบาๆมาก่อน เข้าท่อน ผมเรียกว่าท่อน dump full เออ ก็คือท่อนที่มันแบบน่าจะเป็นจุดสูงสุดของไอไอช่วงนี้แล้วแหละ ก็ค่อยๆ fade ขึ้นมาทุกอย่างพวกเสียง percussion hi-hat fade ขึ้นมา volume ขึ้นมาเข้าไอท่อน full เนี่ยนะครับ แล้วไวโอลินก็โซโล่เลย อ๋อ ไอท่อน full เนี้ยมันมีเครื่องนี้เข้ามาด้วย ผมเรียกมันว่า Breathy Vox มันคือ synth ที่กดปุ๊บ แล้วก็เป็นเสียงลมเยอะๆ ที่ผมชอบใช้กับ t_047 นะครับ อืม แค่นี้เลย เป็นเสียงลมยาวๆเลย เออ แล้วผมก็ทำ sidechain ไว้ให้มันไม่ไปกวนกับเครื่องดนตรีที่มันเป็นเสียงกระเดื่องหรือ percussion หรืออะไรพวกนี้นะ แล้วแต่เราเลือก เออ อ่ะ เนี่ย พอโซโล่ไปเรื่อยๆปุ๊บเพลงมันจะเริ่ม fade out ไปใช่ปะล่ะ แต่ตอนก่อนจะ fade out อ่ะผมก็จะใส่เอฟเฟกต์อันนี้เข้าไปด้วย เนี่ยในใน track mix bus เนี่ยนะครับ track mix bus ก็คือเหมือนเป็น track stereo out แหละครับ แต่ผมสร้างสร้าง track mix bus ขึ้นมาอีก track หนึ่งเพื่อที่จะแบบว่าใส่เอฟเฟกต์ก่อนที่จะไปสเตอร์เอ่อ track สุดท้ายนะครับไอท่อน out เนี่ยผมทำเสียงให้มันเหมือนค่อยๆ fade เข้าเอ่อเทปไปด้วย เออ ค่อยๆ fade ไป fade ไป mood เทปเทป mood เก่าๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ น่าเลยครับ ประมาณนี้เพลงนี้ track เยอะมาก แต่ว่าดนตรีก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะครับ ก็ค่อยๆ ใส่ไปนิดๆ ให้ได้ feel ของความคิดถึงตามคอนเซปต์เพลงนะ เออ ทฤษฎีลมหนาว ก็พอออกมาปุ๊บก็เป็นตามที่ทุกคนได้เห็นใน เอ็ม วี แล้วก็ได้ฟังใน เอ็ม วี จบครับ เพลงทฤษฎีลมหนาว มีทั้งหมดกี่ track ไม่รู้ เยอะอยู่ แต่ก็เสร็จแล้ว อ่ะ ไปทำตามก็ได้นะครับ รอเล่น โอเคครับ จบคลิป เย้